ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่หมอชายองมินศัลยแพทย์ทรวงอกครับที่เก่งกาจที่สุดในประเทศ หลังจากที่เขาครับได้นอนโคม่ากลายเป็นวิญญาณได้สักพักใหญ่ๆจากในตอนแรกครับที่แทบไม่มีหวังที่หมอชาจะฟื้นตื่นขึ้นมาเป็นปกติ ตอนนี้ครับกลับดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อตัวหมอชาเองได้ทำการเข้าสิงหมอโกอยู่บ่อยครั้ง เข้าช่วยในการผ่าตัดคนไข้ไปเป็นจำนวนมาก เขามีความสุขกับการทำงาน รักษาคนไข้จนหาย และความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ร่างกายที่นอนโคม่าของหมอชา ก็ได้หลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขออกมาค่อนข้างเยอะ มันเลยส่งผลให้คลื่นสมองของเขาจากที่นิ่งเงียบ ตอนนี้ครับกลับมาทำงานอีกครั้ง แต่ทว่านั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะคำถามในตอนนี้เลยก็คือ ในเมื่อสมองของเขาเนี่ยดีขึ้นมามากแล้วทำไมหมอชายังไม่ตื่นขึ้นมาจากอาการโคม่าสักทีล่ะ ยังมีปัญหาอะไรในร่างกายของเขาอีกหรือเปล่า ที่มันครับอาจจะส่งผลต่อชะตากรรมของหมอที่กลายเป็นผีคนนี้ตลอดไปก็เป็นได้ สวัสดีครับ ผมหมอโบ ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทางวิว อย่างเรื่อง Ghost Doctor ใน EP ที่ 11 กันแล้วครับ ใครที่ยังไม่ดู EP ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเมื่อไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากที่การผ่าตัดหนูน้อยสิงโจได้เริ่มต้นขึ้นมาอีกรอบอย่างเป็นทางการ ถึงแม้ครับว่าการผ่าตัดในครั้งนี้ จะถูกท่านรองผอ.ฮัน ขัดแข้งขัดขาทำให้หมอโกกับหมอชาครับไม่ได้ผ่าตัดอย่างง่ายๆ แต่นั่นก็ไม่เป็นผลครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ได้เข้าร่วมการผ่าตัดในครั้งนี้อยู่ดีทว่าการผ่าตัดครั้งนี้สิมันควรจะผ่านไปได้ด้วยดีใช่ไหมล่ะครับ แต่เรื่องมันกลับกลายเป็นว่าดันมีบางอย่างครับเกิดขึ้นกับร่างกายของหมอชา ขณะที่เขากำลังสิงร่างหมอโกอยู่ เพราะว่าอยู่ดีๆครับ ก็เกิดการสั่นไหวของวิญญาณของเขาทำให้ไม่สามารถควบคุมร่างกายของหมอโกได้อย่างอิสระ จากการที่เป็นการผ่าตัดชิวๆครับ หมอชาในตอนนี้เครียดเป็นอย่างมาก เพราะการสั่นไหวของวิญญาณแบบนี้ครับ มันเกิดขึ้นแทบตลอดการผ่าตัดเลยก็ว่าได้ ในขณะที่ร่างกายของหมอชาที่นอนโคม่าอยู่นั้น สัญญาณสมองครับมันก็ดีดขึ้นมาอีกครั้ง ในจังหวะเดียวกันกับการสั่นไหวของวิญญาณ ซึ่งก็ไม่มีใครบอกได้ครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ แต่สุดท้ายครับหนูน้อยซึงโจก็พ้นขีดอันตรายมาได้สำเร็จ แน่นอนครับว่าหลังจากการผ่าตัดครั้งนี้ได้เสร็จสิ้นไปหมอชาครับหัวร้อนแบบขั้นสุดเลยก็ว่าได้ และประเด็นในตอนนั้นเลยก็คือ วิญญาณโคม่าของซึงโจครับดันไม่กลับเข้าร่างซะด้วย มันเลยยิ่งทำให้หมอชาครับเครียดหนักเพิ่มเติมเข้าไปอีก ตัวเขาถึงกับตั้งคำถามเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองในห้องผ่าตัดนั้นกันแน่ เพราะหมอชาครับไม่เคยฝีมือตกขนาดนี้มาก่อน ก็เลยเข้าไปถามเต้ตรงๆครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม แล้วทำไมซึงโจถึงไม่กลับเข้าร่างสักที เต้ในตอนนี้ครับก็ไม่สามารถให้คำตอบอะไรกับหมอชาได้มากนัก ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เพียงแต่บอกให้ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็กลับคืนสู่สมดุลของมันเองแหละ และหลังจากนั้นไม่นานซึงโจครับก็วิญญาณสลายไปต่อหน้าต่อตา กลับสู่ร่างตัวเองเป็นที่เรียบร้อย มันก็เลยทำให้หมอชาครับใจเย็นลงมาบ้างแต่ก็ยังเครียดอยู่ถึงเรื่องการสั่นไหวของวิญญาณครับหมอชาก็เลยเข้ามาด่าหมอโกแบบยับๆเลยครับว่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นตอนผ่าตัดการสั่นไหวแบบนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นสิวะเพราะว่ามันเดิมพันด้วยชีวิตของคนไข้เลยนะเว้ยหมอชาก็เลยสั่งครับว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปไอ้หมอโกแกหัดดูแลร่างกายตัวเองให้มันดีๆหน่อยดีวะนายเนี่ยไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวเองเลยสักครั้งแต่กลับได้หน้าได้คำชื่นชมจากการผ่าตัดทั้งหมดคงจะมีความสุขมากละสิท่าส่วนฉันก็เกือบจะทำคนไข้ตายว่างๆก็หัดไปออกกำลังกายบ้างเดี๋ยวคนอื่นเขาจะซวยแบบในวันนี้หมอโกในตอนนั้นก็งงเลยสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมอชากันแน่ทำไมวันนี้แกดูฉุนเฉียวเป็นพิเศษก่อนที่หมอโกครับจะเดินเข้ามาเจอกับหมอเซจินก็เลยเดินเข้าไปทักทายตามปกติทว่าวันนี้ครับดูจากสีหน้าของเธอนั้นไม่รับแขกอย่างแรงเธอขอพูดเปิดใจกับหมอโกตรงๆนะครับว่าช่วงหลังมานี้เนี่ยทำไมนายถึงทำตัวตีสนิทกับฉันจังเลยรู้ตัวอยู่ใช่ไหมว่านายเป็นเพียงแค่แพทย์ประจำบ้านส่วนฉันน่ะเป็นอาจารย์แล้วควรจะมีช่องว่างระหว่างเราด้วยสิและที่สำคัญเลยก็คือเห็นช่วงหลังมานี้เนี่ยนายมาห้องของหมอชาบ่อยมากขึ้นอย่าลืมว่าฉันเป็นแพทย์เจ้าของไข้ดูแลหมอชาเป็นอย่างดีอยู่แล้วคราวหน้าก็ไม่ต้องมาแล้วก็ได้นะว่างมากนักหรอหมอเซจินพูดจบแล้วก็เดินจากไปหมอโกที่ได้ยินเธอพูดแบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกจุกๆยังไงบอกไม่ถูกเหมือนโดนต่อยเข้าที่ท้องสองหมัดจังๆต่อจากหมอชาครับหมอโกในตอนนี้ก็ได้สงสัยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมอเซจินอีกแล้วเนี่ยและที่เธอเป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเซจินได้เข้าไปปรึกษาจิตแพทย์คนหนึ่งถึงเรื่องที่ว่าพักหลังๆมานี้ครับเธอสงสัยในตัวเองครับว่าทำไมถึงมองหมอโกเหมือนหมอชามากผิดปกติไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมครับการพูดจาและคำพูดในอดีตซึ่งจิตแพทย์คนนั้นก็ได้บอกว่าเคสแบบนี้ครับเธอเจอมาเยอะมันมักจะเกิดขึ้นตอนที่มีความเครียดรุมเร้าอะไรแบบนั้นอะไรที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยครับจิตใต้สำนึกของหมอเซจินคงจะเอามาคิดเป็นเรื่องสำคัญทั้งหมดทั้งที่ในความจริงครับไม่มีอะไรเลยก็ว่าได้จิตแพทย์ก็เลยแนะนำครับให้เธอลองเว้นระยะห่างจากชายคนนั้นออกมาบ้างดูล่ะเผื่อว่าเธอจะมองเห็นอะไรมากขึ้นครับก่อนที่เช้าวันต่อมาก็ได้มาถึงหมอโกในวันนี้ครับได้รับข่าวร้ายตั้งแต่เช้าเลยก็ว่าได้ว่าทางแผนกหัวใจและทรวงอกของเขาเนี่ยโดนระงับทุนการช่วยเหลือคนไข้ยากจนแล้วครับที่เมื่อก่อนนั้นเคยมีหมอชาคอยสนับสนุนหมอโกที่รู้แบบนั้นก็ไม่รอช้าสิครับเดินตรงดิ่งไปหาท่านรองฮันในทันทีเพื่อพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมต้องยกเลิกกองทุนนั้นด้วยมันช่วยคนได้ตั้งมากมายรองฮันก็เลยบอกกับหมอโกตรงๆนะครับว่าก็ตอนนี้นะการเงินของโรงพยาบาลเราไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเงินในส่วนนี้จะไม่ค่อยเยอะเมื่อเทียบกับเงินส่วนใหญ่แต่เก็บไว้ก่อนก็น่าจะอุ่นใจกว่านะและที่สำคัญเลยก็คือนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นในการขัดแข้งขัดขานายยังไงล่ะเจออุปสรรคบ้างอะไรบ้างจะได้โตเป็นผู้ใหญ่กับเขาบ้างซึ่งหมอโกได้ยินแบบนั้นก็โกรธเลยสิครับนี่อาจจะหมายความว่าจะมีคนไข้บางคนครับถูกโรงพยาบาลเชิญออกไปรักษาที่อื่นเลยหมอโกในตอนนี้ก็ได้แต่ทำใจแหละครับว่าทำไมพี่ชายที่แสนดีคนนี้ในอดีตเนี่ยถึงได้เปลี่ยนไปมากถึงขนาดนี้กลายเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นซะอย่างนั้นไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับบัตรเครดิต Black Card ของหมอโกในเดือนนี้ยังเหลือให้รูดอีกเยอะเผลอๆครับอาจจะเยอะกว่าเงินในกองทุนนั่นเสียอีกก่อนที่ช่วงสายของวันนั้นครับลูกชายของท่านประธานจางอยู่ๆครับก็ได้เดินดุยๆเข้ามาในโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าเลยก็ว่าได้เพื่อการบางอย่างครับมันก็เลยทำให้รองฮันนั้นแปลกใจอยู่ไม่น้อยในเมื่อมันเหลือแต่ตัวแล้วจะมาที่นี่อีกทำไมล่ะเนี่ยไอตัวไร้ประโยชน์ซึ่งเจ้าลูกชายในตอนนี้ครับได้เดินตรงดิ่งเข้าไปที่ชั้น 9 ที่เป็นที่อยู่ของห้องพักหมอชาโดยตรงที่มีหมอเซจินครับคอยเฝ้าอาการของเขาอยู่เจ้าลูกชายไม่รอช้าครับเดินเข้าไปคุยกับหมอเซจินในทันทีซึ่งเซจินในตอนนั้นที่เห็นเนี่ยเธอรู้ในทันทีครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับคือลูกชายเนี่ยมายื่นข้อเสนอตอนนี้แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับว่าให้หมอเซจินเนี่ยเซ็นเอกสารโอนย้ายทรัพย์สินทั้งหมดที่คุณพ่อให้กับเธอเนี่ยคืนมาให้กับเขาซะแล้วเขาครับจะจากไปอย่างสงบแต่ถ้าไม่แล้วแล้วก็เจ้าลูกชายครับขู่ว่าจะฆ่าหมอชาทิ้งเสียตั้งแต่ตอนนี้เซจินเธออย่าลืมสิว่าฉันทำอะไรได้บ้างเมื่อ10 กว่าปีก่อนแกยังไม่เข็ดสินะที่ฉันส่งพวกนักเลงไปอัดไอ้หมอชาเนี่ยขู่ว่าจะทำมือของมันขาดถ้าเธอไม่ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศน่าสงสารจริงๆที่ไอ้หมอชาต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาอย่าลืมสิว่านั่นก็เป็นฝีมือของกูเองนี่แหละรอบนี้ก็เหมือนกันเซ็นซะทุกอย่างจะได้จบและทีนี้แหละครับเมื่อหมอเซจินเธอไม่เซ็นก็เป็นเรื่องเลยสิมีการใช้กำลังกันเกิดขึ้นครับหมอชาที่เป็นวิญญาณอยู่ในตอนนั้นเนี่ยอยากจะเข้าไปช่วยหมอเซจินใจจะขาดครับแต่เขาก็ทำไม่ได้จนกระทั่งหมอโกได้เดินเข้ามาในห้องนั้นแบบพอดีเป็นการเปิดโอกาสครับให้หมอชาได้เข้าสิงหมอโกตะบันหมัดไปที่หน้าของลูกชายอย่างจังก่อนที่ความวุ่นวายทั้งหมดครับจะถูกหยุดลงตรงที่ว่ารองผอ.ฮันครับเข้ามาห้ามเอาไว้แล้วพาตัวเจ้าลูกชายมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวบอกได้เลยครับว่าท่านรองผอ.เชิญเขาออกจากโรงพยาบาลในตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้วครับเพราะว่างานนี้ยังคงไม่จบคือเจ้าลูกชายเนี่ยขู่ว่าถ้าแกกล้าเขี่ยฉันทิ้งในตอนนี้ก็ทำเลยฉันจะแฉแม่งให้หมดว่าท่านรองทำแผนชั่วอะไรกับฉันมาบ้างคำพูดแบบนี้เลยครับมันเลยทำให้ท่านรองเนี่ยไม่มีทางเลือกมากนักจึงยอมเจ้าลูกชายไปก่อนแล้วกันก่อนที่ภายในวันนั้นครับเต้จะเรียกหมอโกกับหมอชามาพูดคุยเป็นการส่วนตัวถึงเรื่องการสั่นไหวของวิญญาณครับว่าเต้มีทฤษฎีหนึ่งครับที่น่าจะเป็นไปได้มากๆเลยว่าอาการทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะว่าคลื่นสมองของหมอชามันดีขึ้นยังไงล่ะในทางกลับกันครับถ้าอาการของหมอชาดีขึ้นมันก็หมายความว่าวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ครับก็ต้องอ่อนแอลงก็เลยเป็นเหตุทำให้ประสิทธิภาพในการเข้าสิงครับลดต่ำลงไปด้วยคำถามในตอนนี้ก็คือหมอชาจะสามารถทำการผ่าตัดได้อีกไหมคำตอบที่ได้ครับคือทำได้แต่เสี่ยงพอสมควรหากเกิดการสั่นไหวถึงขั้นที่วิญญาณกระเด็นออกจากร่างระหว่างการผ่าตัดแล้วก็ได้ยุ่งอย่างแน่นอนครับในขณะที่ทางฝั่งของแก๊งผีในตอนนี้ในวันนี้ครับพวกเขาก็มาเยี่ยมร่างของหมอชาตามปกติเพื่อทักทายอย่างเป็นมิตรครับทว่าอยู่ๆเนี่ยผีอิมโบมีนะสิครับเธอดันหายตัวไปอย่างปริศนา ทุกคนที่รู้แบบนั้นก็เลยรีบวิ่งหน้าตั้งครับกลับไปที่ห้องพักส่วนตัวของอิมโบมีในทันทีปรากฏว่าได้เจอเข้ากับข่าวดีสิครับอิมโบมีในตอนนี้ได้ฟื้นสติกลับคืนมาแล้วผีสองตนเพื่อนสนิทของอิมเนี่ยก็ดีใจกับเพื่อนคนนี้นะครับที่ในที่สุดเธอก็รอดตายแล้วแต่อีกใจหนึ่งพวกเขาก็เศร้าอยู่ไม่น้อยเพราะว่าตัวเองในตอนนี้ครับยังคงนอนโคม่าไม่รู้จะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่โดยเฉพาะฮุนกิวครับวันนี้ดันเกิดอีเวนต์กับตัวเขาเองซะด้วยคืออยู่เนี่ยการหายใจของเขาก็เกิดผิดปกติขึ้นมาเลยส่งผลให้ค่าชีพจรต่างๆก็ดันเพี้ยนไปด้วยครับมันคือภาวะที่ถูกเรียกว่า tension pneumothorax ครับคือมีลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดที่เกิดจากหัตถการที่ผิดพลาดของแพทย์นั่นแหละครับปัญหาในตอนนั้นเลยก็คือไม่มีหมอศัลยกรรมคนไหนครับที่ว่างอยู่เลยก็ว่าได้หมอชาที่เป็นวิญญาณอยู่ในตอนนั้นก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้จริงครับเพราะว่าหมอโกไม่อยู่แถวนั้นมีเพียงแค่แพทย์ intern ครับที่หน้าไม่คุ้นคนหนึ่งอยู่ๆก็เดินเข้ามาหยิบเข็มขึ้นมาครับปักเข้าไปที่กลางหน้าอกของฮุนกิวระบายอากาศเบื้องต้นจนรอดตายอย่างหวุดหวิดทว่านั่นครับคือฝีมือของเตสนั่นเองที่เข้าสิง intern คนนั้นช่วยชีวิตของฮุนกิวได้อย่างหวุดหวิดและหมอชาครับก็เห็นเต็มสองลูกตาเลยก็ว่าได้และเขาที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ไม่รอช้าสิครับเข้าไปถามเตสในทันทีว่าเขารู้วิธีการรักษาเบื้องต้นแบบนั้นได้ยังไงกันอย่าบอกนะว่าเตสนายเป็นหมอเนี่ยซึ่งเตสก็เลยตอบรับจะบ้าเหรอวะก็ฉันอยู่ที่นี่มาตั้ง20 ปีเห็นหมอที่นี่ทำจนเบื่อแล้วครูพักลักจำมานะและบังเอิญครั้งนี้ก็ดันช่วยได้ด้วยโชคดีของพ่อหนุ่มคนนั้นแล้วกันนะในขณะที่ทางฝั่งของหมอโกครับก็ทนต่อความอึดอัดในครั้งนี้ก็ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วหมอโกก็เลยเดินไปหาหมอเซจินเพื่อบอกกับเธอตรงๆเลยครับว่าที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นหมอเซจินครับอยู่กับหมอชามาโดยตลอดไม่ใช่ผมแต่อย่างใดคุณหมอเซจินไม่ได้คิดไปเองหรือว่าบ้านะครับเป็นหมอชามาจริงๆซึ่งหมอชาในตอนนี้ที่เพิ่งเข้ามาเห็นเนี่ยจะห้ามตอนนี้ครับก็ไม่ทันเสียแล้วก่อนที่ภายในวันนั้นเนี่ยจะจบลงตรงที่ว่าท่านรองฮันครับได้โทรนัดหมออันอดีตเพื่อนร่วมงานแผนชั่วคนสนิทเพื่อมาคุยถึงงานครั้งใหม่ครับที่จะเปิดโอกาสให้หมออันได้กลับมาเป็นหมออีกครั้งทีนี้เลยครับแผนชั่วต่อไปของท่านรองผอฮันนั้นคืออะไรกันแน่เซจินที่เพิ่งรู้ความจริงทั้งหมดของหมอโกที่มีหมอชาเข้าสิงตัวเองมาโดยตลอดเธอจะทำยังไงต่อไปเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อครับใน Ghost Doctor EP ที่ 12 EP ต่อไปแล้วล่ะครับเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน EP นี้ได้จบไปครับประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของการสั่นไหววิญญาณของหมอชานั่นแหละครับจากที่เรารู้มาจากปากของเต้ครับว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ร่างโคม่าของหมอชามีอาการดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดวิญญาณที่เป็นอยู่ก็เลยอ่อนแรงลงโดยปริยายแต่คำถามในตอนนี้เลยก็คือครับถ้าเป็นปกติเนี่ยคนไข้ส่วนมากครับที่มีกิจกรรมทางสมองดีขึ้นมากขนาดนี้แถมรอยโรคในสมองก็แทบไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วมันก็ไม่มีเหตุผลครับที่คนไข้จะไม่ฟื้นตื่นขึ้นมานะสิคำถามก็คืออะไรกันล่ะที่ทำให้หมอชาครับยังไม่ตื่นขึ้นมาจากอาการโคม่านี้สักทีจะเกี่ยวข้องอะไรกับภาวะหัวใจเดิมหลังจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นหรือเปล่าเพราะถ้าใช่แล้วล่ะก็ครับมันอาจจะเกิดขึ้นเป็นการผ่าตัดอีกครั้งของหมอชาก็เป็นได้ ที่บอกได้เลยครับ มันก็เป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายไปในตัว ข่าวดีก็คือ ถ้าการผ่าตัดในครั้งนี้เกิดขึ้นมาจริงๆครับ มันก็มีโอกาสสูงมากๆ ที่หมอชาจะฟื้นตื่นขึ้นมาเป็นปกติ แต่ข่าวร้ายนะสิครับ อย่าลืมนะครับว่าครั้งแรกที่หมอชาได้ทำการผ่าตัดตัวเองใน EP ที่2เนี่ยมันจบลงไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ เพราะว่าระหว่างการผ่าตัดที่ร่างกายของหมอชานั้นดีขึ้นอยู่ๆครับวิญญาณของเขาก็กระเด็นออกจากร่างหมอโกไปเองเลย และครั้งนี้ครับถ้าเกิดการผ่าตัดขึ้นมาจริง ผลก็คงไม่ต่างจากครั้งแรกมากนักสักเท่าไหร่ และประเด็นก็คือคุณหมอคนไหนล่ะครับ ที่หมอชาจะไว้ใจ ยอมให้เป็นหมอที่ผ่าตัดร่างกายของตัวเองต่อ ในกรณีที่ไม่ใช่ตัวเองผ่าตัดนะครับ หมอโกเนี่ยคงเอาไว้ท้ายสุดอย่างแน่นอน เพราะแค่จับมีดผ่าตัดครับแกยังทำไม่คล่องเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดครับยังไม่รวมถึงแผนการร้าย ที่รองฮันได้ไปดึงตัวหมออันกลับมาลงสนามการแข่งขันอีกครั้ง ที่พวกเขาครับพร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อขัดขวางการกระทำของหมอโก พระเอกของเราทุกเมื่อ ทุกอย่างในตอนนี้ครับ มันก็เลยดูยากไปเสียหมด จุดจบของหมอที่กลายเป็นผีคนนี้ครับ จะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะต้องไปติดตามชมกันต่อครับใน Go Doctor EP ที่ 12 ที่ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับเพื่อนๆไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้กับทีมงานคนละ1ไลค์มันจะเป็นกำลังใจมหาศาลให้กับพวกเราทุกคนในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ครับ ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ